test test น้ำบ้าเอ้ยกะจะเข้ามา test แม่งเลื่อนอีกบิดเก่งจริงๆอีก ก็เที่ยงแล้วนะฮะ ก็โอเคไม่บิด เออแต่จะบอกไม่บิดก็ไม่ได้เพราะว่ามันบิดรอบสิบโมงไปมาเปิด <laughs> เครดิตเกมนี้หนาแน่นอยู่แล้วฮะเรื่องบิดเนี่ยก็ collabo นะฮะโอ้โหไม่ต้องพูดชื่อเรื่องแล้วมั้งเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะฮะว่าโหดหรือเปล่าตัวละครเดือนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยว่าไงล่ะมาในไอดีผมเหอะคู่เทพเนี่ยผมเกลือในไอดีหลักมาจะจะจะครึ่งปีแล้วเกินครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย มาครับก็กากบาทไป อุ้ยป๊อปน่ารัก แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดไอไอตัวที่มันอยู่ในตุ๊กตาเนี่ยขนขามันเยอะมากเลยใช่ไหม มันเป็นการ์ตูนกวนตีนอ่ะขอโทษที่หยาบนะ แต่มันกวนจริงๆอ่ะ อุ้ยตัวละครออกแบบสวยมาก น่ารักอ่ะเฮ้ยมีอีเวนต์สิบห้าวันมาด้วยคืออะไรเนี่ย อะไรคือผู้เล่นใหม่ ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะทำไมผมถึงได้ด้วยล่ะ เวลาสิบห้าวันไม่เข้าใจ bug เหรอ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะฮะ ไปที่สะสมกันก่อนเลยอย่างรวดเร็ว เราจะไปอ่าน skill กันนะฮะ ดูตัวนี้ก่อนเลยละกันนะฮะ กินทามะของเรานะฮะ กินโทกิ เป็นสายพลังธาตุไฟ ตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำวะเนี่ย ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นขั้นสอง ก็น่าจะ หนึ่งพันแหละใช่ไหมเออ ก็ดีนะ skill แรกสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ เฮ้ย อันนี้ดี เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบด้วยนะ ดีมากเลยนะ เอาจริงๆ แล้วก็ skill สองนะฮะ พลังคลื่นอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ขนาดชื่อ skill ยังกวนอะยกเลิกอมตะนะฮะหกวินาทีโอ้ย สร้างความเสียหายสี่เท่าทำให้ศัตรูชะงักอีกหกวิเอ้ยดีนะเนี่ย ระยะโจมตีก็ดีมากเลยอะหกสิบห้าเองอะขอร้องละครับมาเถอะ อยากได้อยากได้ อ่ะตัวต่อไปนะฮะ คางูระเป็นธาตุน้ำไหวพริบใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นชั้นสองน่าจะขั้นแรกเลยดูระยะยืนก่อนสามร้อยแปดสิบใช้ได้อยู่นะอ่ะดูซิ skill หนึ่งนะ เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ reset ตัว reset น้ำอยากได้ ขออ่ะ skill ที่สองนะฮะ ไปเลยหนอสดาฮารุ หมาของมันนะฮะ ก็ยกเลิกอมตะลดอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ลดพลังโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้สร้างความเสียหาย สี่สิบสอง เท่าโอ้ collabo รอบนี้คือแบบไม่กักอ่ะเออตัวนี้ดูเป็นตัวที่น่าจะ meta ว่ะผมบอกเลยเพราะว่ามันครบเครื่องอ่ะ reset ทักษะแถมลดพลังโจมตีลดหลบทักษะอีกอ่ะแรกก็ไม่ได้เยอะนะฮะคือเก้าดาวพันเก้าเนี่ยถือว่าปกตินะขอขอเขาคางูระกับลุงกินทามะได้ไหม ในฐานะที่ collabo มันมาก่อนวันเพิ่มโอกาสหนึ่งวันนะฮะเพราะ collabo มันจะเพิ่มโอกาสวันที่สามสิบสี่ทุ่มนะฮะเออผมรอไม่ไหวอะขอสักไอดีละยี่สิบสามสิบตัวแล้วกัน <laughs> ถ้ามันมาคู่เทพเลยในการแบบเปิดนิดหน่อยผมจะกราบกราบงามๆในไอดีหลักกันนะไป แล้วก็เดี๋ยวเปิดในทุกไอดีเลยนะฮะแบบอย่างละยี่สิบสามสิบตัวนิดหน่อยก่อนนะฮะไม่อยากเปิดเยอะนะฮะเพราะผมไม่มีความมั่นใจ <laughs> เท่าไหร่มันเป็นรูปตัวแรกก็ดูดีทำไมผมไม่มั่นใจว่ากลัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยแบบสี่ตัวเลยไม่ไหวอะเพชรผมก็มีแค่พันสองเองนะครับในไอดีหลักก็เพราะว่าเดือนที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละลีกก็ตกยับยับเลยอะ อุ้ยมาสักตัวเลยได้ไหมอ่ะคางบุระอ่ะหรือกินโทกิก็ได้อ่ะมามาเลยได้ไหมอ่ะ เลือดร้อน อ่าตัวสุดท้ายพอนะฮะ เออพอพอพอไอดีนี้พอแล้วนะไอดีหลักมาอยู่ที่ Apple ไอ ดี นะฮะก็น่าจะได้เปิดตั๋วแจกนะฮะก็เพราะเดือนที่แล้วใน ไอ ดี เนี้ยผมไม่ได้เข้าเลยนะผมต้องบอกก่อนผมมีห้า ไอ ดี นะฮะรวมทั้งหมดดูดิ <laughs> login วันแรกเองอะของเดือนที่แล้วนะคือผมมีห้า ไอ ดี อะเดือนที่แล้วมันยิ่งไม่มีอะไรใหม่ๆด้วยผมก็เลยแบบไม่ได้เข้าเลยใน ไอ ดี นี้นะฮะ รางวัล comeback ยังมาให้ผมอะ ไอ ดี เนี้ยเดี๋ยวต้องเล่นหน่อยละอ่ะรับตั๋วมานะฮะอ่าไปที่กาชาโอ้เพชรมีสิบสี่ ไอ ดี นี้สงสัยจะอดเปิดโอ้ยมีเก้าตั๋วห้าตั๋วผมก็หวังนะกินทามะหรือคางุระก็ได้สองตัวนี้ งกจริงๆ โอเคนะฮะมา skip มาที่ ไอ ดี สองของผมเนาะยี่สิบตั๋วเหมือนเดิมแล้วกันครับไม่อยากเปิดเกินนี้นะฮะเพราะผมผมไม่ค่อยมีดวงเปิดกับการที่มันไม่เพิ่มโอกาสเท่าไหร่อะถึงมันเพิ่มโอกาสแล้วผมยังไม่ค่อยมีดวงเลยเอาจริงปะ มา ไอดีนี้ ขอมาเลยได้ไหมอ่ะมันมันอยากสุ่มนอกรอบก่อนนะเผื่อมาเลยโอ้ไปเลยหลังตัวที่สอง อืมเทพีวีนัสตัวที่สาม ไม่เลยตัวสุดท้าย โอ้โหแล้ววันเพิ่มโอกาสเราก็มีแค่ยี่สิบตัวกับสี่ร้อยกว่าเพชรตายแน่ๆเลยเนี่ยดีลองๆเนี่ยเดือนที่แล้วไม่ได้เล่นไง มาที่ ไอ ดี สามของผม ก็คงจะยี่สิบตัวเหมือนเดิมเลยนะเพราะตั๋วน่าจะไม่ค่อยมีเหมือนกันน่ะโอ้โห สี่ร้อยเพชรกับสามสิบเก้าตั๋วแต่ละ ไอ ดี ไอ ดี รองนี่มันแย่ขนาดนี้เลยเหรอวะผมไม่ได้สังเกตไงมันแย่มากอะยี่สิบตัวนะครับอะ อืม skip skip ไปเลยอ่ะมันมันรันทดอ่ะมันน้อยมากอ่ะมันไม่หวังอ่ะผมไม่หวังเลยอ่ะพูดตรงๆโอ้โห <laughs> กุมขมับอีกแล้ว skip มาอยู่ที่ ไอ ดี สุดท้ายนะก็คือ ไอ ดี สี่นะครับก็น่าจะยี่สิบตัวเหมือนเดิมหรือว่า ไอ ดี นี้ตั๋วไม่พอวะเนี่ยไม่มั่นใจเลยอ่ะ ไอ ดี นี้ skip ห้าโอ้โอ้ยไอดีนี้ตั๋วเยอะอยู่ใช้ได้ถ้างั้น ไอ ดี นี้ขอเปิดสักสามสิบกว่าตั๋วเลยได้ไหมอ่ะเพราะมันจะได้ครบร้อยนะฮะทีนี้ก็ต้องสามสิบห้าตั๋วนะฮะเออถ้างั้นไปเลยมันจะได้แบบร้อยพอดีนะคลิปนี้เออเลขเปิดมันจะได้สวยๆหน่อยนะฮะไม่ใช่อะไรอ่ะจะได้ทำปกง่ายๆอืมหัวขโมยตัวแรกต้องมาสักตัวแล้ววะ นักเปเจม เออแบบว่าเดจอนครั้งที่สี่แล้ว โอ้เห็นตัวไม่คุ้นก็นึกว่าตัวใหม่ครั้งที่ห้า โอ้ครั้งที่หก โอ้ ครั้งสุดท้าย เออ ก็มาสรุปคลิปนี้กันดีกว่านะครับก็ ไอ ดี หลักของผมเนาะก็ตามนี้ผมมีอยู่พันสามร้อยรูบี้นะพอรับของมาแล้วตั๋วก็เดี๋ยวไปหาจากวิ่งเอานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจากอะไรก็น่าจะแบบก็จะประมาณแปดสิบตั๋วได้นะฮะก็หวังแค่อย่างเดียวนะครับเพิ่มโอกาสมามันจะไม่แยกคู่เทพนะฮะเพราะไอการแยกคู่เทพเนี่ยแหละมันทำให้ผมแบบไม่อยากจะสุ่มนะฮะถ้าคู่เทพมันแยกกันนะฮะผมอาจจะยังไม่สุ่มนะฮะอาจจะไปรอคู่เทพมาตู้เดียวกันแล้วค่อยไปทำคลิปสุ่มตอนนั้นแล้วกันเนาะผมจะกั้นใจเพราะว่าเดือนนี้ผมอยากได้จริงๆนะฮะต้องบอกไว้ก่อนในดีหลักนะคู่เทพเนี่ยเพราะผมเกลือมาร่วมไม่ร่วมหรอกผมว่าครึ่งปีได้แล้วนะฮะคนละโบเดือนที่แล้วก็โคตรกากเลยตัวที่ผมได้มา collabo เดือนก่อนหน้าเดือนที่แล้วก็ได้ตัวโคตรกากมานะฮะ collabo เกินก่อนหน้าเดือนที่แล้วของเดือนที่แล้วก็ไม่ได้ตัวอะไรเลยนะฮะ ก็สาม collabo ที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลย มันแสดงว่า หก เดือนนะฮะ ก็ หก เดือนกว่าๆแล้วอะที่ไม่ได้อะไรเลย ก็ collabo นี้ขอขอรอผู้เทพเพิ่มโอกาสจริงๆเลยดีกว่านะฮะ จะไม่เปลืองตั๋วไปมากกว่านี้ไม่นอกรอบแน่ๆ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคตามนั้นครับ ขอบคุณครับ bye เจอกันคลิปหน้าครับผม